กบฏไตรภูวนาทิตยวงศ์ เกิดขึ้นประมาณพุทธศักราช 2199 รัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ผู้ก่อการกบฏครั้งนี้คือพระไตรภูวนาทิตยวงศ์อนุชาสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สาเหตุการกบฏ การครองอำนาจตั้งแต่สมัยพระเจ้าทรงธรรมเป็นต้นมาไม่มีความมั่นคง อำนาจขึ้นกับความสามารถของบุคคลในฐานะวีรบุรุษ ดังจะเห็นได้จากการแย่งชิงราชสมบัติ สมเด็จพระนารายณ์ทรงขึ้นครองราชย์ด้วยการยึดอำนาจนับตั้งแต่ครั้งที่ร่วมมือกับพระศรีสุธรรมราชากำจัดเจ้าฟ้าไชย ในกรณีนี้ถือได้ว่าพระศรีสุธรรมราชาน่าจะมีสิทธิในราชบัลลังก์เพราะเป็นอนุชา เมื่อพระเจ้าปราสาททองยกราชบัลลังก์ให้แก่พระราชโอรสจึงรู้สึกไม่พอพระทัย ส่วนสมเด็จพระนารายณ์เป็นพระโอรสก็จริงแต่ไม่ได้ประสูติแต่พระมเหสีจึงอาจกล่าวได้ว่ามีสิทธิในราชบัลลังก์น้อยที่สุด อำนาจของสมเด็จพระนารายณ์เริ่มมีตั้งแต่เข้าร่วมกับพระศรีสุธรรมราชาขณะที่สมเด็จพระนารายณ์ประทับที่พระราชวังบวรสถานมงคลนั้นเป็นช่วงเวลาของการสะสมอำนาจบารมี เมื่ออาศัยเหตุขัดเคืองกับพระศรีสุธรรมราชากรณีพระราชกัลยาณีจึงก่อเหตุโค่นล้มราชบัลลังก์ตั้งพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ การขึ้นครองอำนาจของสมเด็จพระนารายณ์เกิดจากความพยายามสร้างอำนาจของพระองค์เอง จึงอาจจะมีคนที่ไม่ยอมรับอำนาจหลายฝ่าย เช่นพวกที่ถูกริดรอนอำนาจไปจากการรัฐประหารหรือพวกที่ยังไม่เชื่อพระปรีชาสามารถกรณีของพระไตรภูวนาทิตยวงศ์ก็ทำนองเดียวกับสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ฉะนั้นจึงอาจจะเป็นไปได้ว่าหากก่อการรัฐประหารสำเร็จจะตั้งตนเป็นพระมหากษัตริย์ได้ สาเหตุที่เป็นรูปธรรมอาจเกิดจากความหวาดระแวงในอำนาจของกันและกันเริ่มจากการยุยงในหมู่ข้าหลวงของพระไตรภูวนาทิตยวงศ์ว่าข้าหลวงฝ่ายสมเด็จพระนารายณ์คิดว่าพระไตรภูวนาทิตยวงศ์และพรรคพวกเข้าด้วยกับสมเด็จพระศรีสุธรรมราชาและช่วยการรบย่อมเป็นปฏิปักษ์กับฝ่ายสมเด็จพระนารายณ์ทำให้เกิดความระแวงคลางแคลงใจพระไตรภูวนาทิตยวงศ์จึงรวบรวมสมัครพรรคพวกไว้เป็นจำนวนมากนอกพระนคร การกบฏสมเด็จพระนารายณ์ทรงทราบระแคะระคายว่าพระไตรภูวนาทิตยวงศ์รวบรวมซ่องสุมผู้คนจึงทรงสำรวจความเคลื่อนไหวโดยให้คนเข้าไปสอดแนมใช้อุบายต่างๆสืบจนได้ความว่ามีการซ่องสุมผู้คนจริง และพระไตรภูวนาทิตยวงศ์ได้พกศัตราวุธติดตัวอยู่เสมอ ผู้เข้าร่วมคนสำคัญคือพระยาพัทลุง พระศรีภูริปรีชา และหมื่นภักดีสวน ขุนนางทั้งสามท่านนี้มีความสำคัญอยู่มาก มีรับสั่งให้ไปกินเมือง แต่กลับปฏิเสธไปเข้าร่วมด้วยพระไตรภูวนาทิตยวงศ์ สมเด็จพระนารายณ์ทรงตัดสินให้ลงโทษประหารชีวิต โดยวิธีตัดศีรษะเสียบประจานไว้ที่หน้าศาลาลูกขุน พระราชวังบวรสถานมงคล พิจารณาจากการลงโทษครั้งนี้ อาจทำไปเพื่อข่มขู่และปรามขุนนางที่คิดจะท้าทาย และเพื่อแสดงให้เห็นว่าพระองค์ก็ทรงมีสิทธิอำนาจอยู่ เมื่อขุนนางปฏิเสธอำนาจ จึงแสดงให้ขุนนางและบุคคลผู้อื่นเห็น จะได้ไม่กล้าท้าทายพระองค์อีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสียประจานถือเป็นการลงโทษขั้นรุนแรงทำให้เสื่อมเสียเกียรติยศชื่อเสียง ช่วงนี้หากพระไตรภูวนาทิตยวงศ์ไปเจรจากับผู้ใด ผู้นั้นจะถูกระแวงสงสัยว่าเข้าพวกด้วย เช่น กรณีไปคุยกับพระสิทธิชัยท้าวราช นายพิมพ์ ในพระราชวัง ภายหลังพระยาวิชิตภักดีและหมื่นมไหสวรรค์ห้ามขุนนางเหล่านั้นไปเจรจาด้วยทำให้พระไตรภูวนาทิตยวงศ์โกรธมาก แสดงให้เห็นถึงความระแวงและความแตกแยกที่สะสมมากขึ้นมากขึ้น ในที่สุดเกิดข่าวลือว่าในพระราชพิธีตรียัมพวาย พระไตรภูวนาทิตยวงศ์จะจัดคนซุ่มทำร้าย สมเด็จพระนารายณ์ทรงทราบข่าวลือ แต่ก็ตัดสินพระทัยเสด็จไป โดยใช้อุบายว่าเป็นข้าวังหลวงทำให้รอดพ้นจากการถูกทำร้าย ต่อจากนั้นมีข่าวว่าพระไตรภูวนาทิตยวงศ์จะคุมพลยกมาสู้รบในเดือนยี่ เมื่อสมเด็จพระนารายณ์ทรงทราบข่าว ทรงเห็นว่ามีข่าวเกี่ยวกับการดำเนินการเพื่อต่อต้านอำนาจของพระองค์อยู่เสมอ จึงทรงเรียกประชุมเพื่อพิจารณาปัญหาพระไตรภูวนาทิตยวงศ์ที่ประชุมตกลงให้สำเร็จโทษตามพระราชประเพณี สมเด็จพระนารายณ์ทรงคิดว่าจะให้ทำยุทธด้วยกันที่พระนครหลวง ที่พระนครหลวงทรงจัดเตรียมม้าเพื่อประลองยุทธแต่พระไตรภูวนาทิตยวงศ์ไม่กล้าเข้าไปทำร้าย จึงเสด็จพระราชดำเนินกลับพระราชวังพระนครหลวง เหตุการณ์อีกครั้งหนึ่ง ขณะที่สมเด็จพระนารายณ์บรรทม พระไตรภูวนาทิตยวงศ์สั่งให้พระองค์ทอง พระอนุชานำพระแสงต้นเข้าไป ซึ่งถือว่าเป็นการคิดร้ายอย่างแน่นอน และผิดกฎมนเทียนบานในฐานะกบฏ จึงทรงสั่งจับกุมพระไตรภูวนาทิตยวงศ์และพรรคพวก พระองค์ทองพยายามจะช่วยพระไตรภูวนาทิตยวงศ์จึงถูกจับกุมไปด้วยอีกคน ในที่สุดได้สำเร็จโทษพระไตรภูวนาทิตยวงศ์และพระองค์ทองที่นั้น เมื่อเสด็จกลับถึงพระราชวังบวรสถานมงคล มีพระบรมราชโองการตรัสสั่งให้ตำรวจนอกตำรวจในรวบรวมข้าพระไตรภูวนาทิตยวงศ์มาสอบสวน ได้ความว่าพระศรีภูริปรีชา พระยาพัทลุง หลวง จ่าหลวง คุณศรีเทพบาล หมื่นทิพย์ นายบุญ นายพลาย นายพิมพ์ อำแดงแก่น และนายขาน นายด้วง นายอิน หมื่นทิพย์ หมื่นเทพ ซึ่งเป็นตำรวจในซ้ายในขวา กับนายบานเมือง นายบุญเกิด นายน้อย ได้เข้าร่วมกับพระไตรภูวนาทิตยวงศ์ ข้อที่น่าสังเกตคือพรรคพวกของพระไตรภูวนาทิตยวงศ์มีหลายระดับขั้น ตั้งแต่ระดับเจ้าเมือง ทหาร พลเรือน และระดับต่ำลงมา แสดงให้เห็นว่ากลุ่มผู้ที่ไม่พอใจการยึดอำนาจของสมเด็จพระนารายณ์ก็มีไม่น้อย ภายหลังการสอบสวน ทรงมีพระราชโองการตรัสสั่งให้ท้าวพระยาเสนาบดีมนตรีมุขทั้งปวง พิพากษาโทษผู้กระทำการเป็นกบฏ รวมด้วยพระไตรภูวนาทิตยวงศ์เป็นมหันตโทษถึงขั้นประหารชีวิต และผู้ที่อยู่ในระดับคบหาสมาคมกัน ไม่ได้เป็นใจคิดร้ายต่อสมเด็จพระนารายณ์เป็นสาขาโทษ โปรดให้ลงพระราชอาญา แล้วพระราชทานชีวิตไว้ ผลสะท้อนจากการกบฏ รวมความแล้ว ฝ่ายกบฏก็พ่ายแพ้ไป สมเด็จพระนารายณ์ทรงปราบปรามและกวาดล้างพวกกบฏตามระดับขั้นและความสัมพันธ์ในการกบฏ อย่างไรก็ตาม การกบฏครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าอำนาจของพระมหากษัตริย์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่อนข้างคลอนแคลนไม่มั่นคง อำนาจขึ้นกับบุคคล กฎระเบียบมีประโยชน์ในแง่การจัดระเบียบให้เป็นที่ยอมรับอย่างง่ายๆ แต่ถ้าหากมีอำนาจมาก อาจปรับกฎระเบียบให้สอดคล้องกับอำนาจได้ อำนาจสมัยนั้นคลอนแคลนมาก ดูได้จากการพยายามแย่งชิงอำนาจกันตลอดเวลา นับแต่สมัยพระเจ้าทรงธรรมเป็นต้นมา เมื่อสมเด็จพระนารายณ์กำจัดพระศรีสุธรรมราชา ยกพระองค์ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ จึงมีกลุ่มที่ขัดแย้งกันทางด้านผลประโยชน์ หรือกลุ่มผู้ที่ต้องการตั้งตัวเป็นใหญ่ท้าทายอำนาจ นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นว่าอำนาจและความสามารถทางด้านการทหารสำคัญมาก ก่อให้เกิดความมั่นใจ และเป็นที่ยอมรับของขุนนางไม่ให้แข่งอำนาจ แต่อำนาจและความสามารถในด้านการทหารเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ ต้องประกอบด้วยการวางหลักเกณฑ์ทางสังคม วัฒนธรรมและด้านอื่นๆ ให้สอดคล้องกันด้วย สิ่งเหล่านี้จะทำให้อำนาจของพระมหากษัตริย์มั่นคงยิ่งขึ้น ทางด้านรูปธรรม ผลการกบฏครั้งนี้ทำให้อำนาจของสมเด็จพระนารายณ์มั่นคงยิ่งขึ้น ไม่มีใครกล้าท้าทายอำนาจ และต่อจากเหตุการณ์นี้ สมเด็จพระนารายณ์ทรงสามารถปกครอง ควบคุมอาณาจักรได้อย่างราบรื่นขึ้น